ยังไปปักมาท่านสักที่ครับผม มีแม่ผึ้งมา บินบินเนี่ยผมนี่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  นี่ครับผม เห็นไหมครับผมเห็นไหมครับผมนั่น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  เฮ้ย ยังนั่งทุกท่าเลยครับผม นี่จ้ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ปักให้เสร็จก่อน นี่ครับผม รถพร้อมอุปกรณ์พร้อม ไปกับทุกคน ไป ว่างร่างพึ่งกันลากับวันนี้ <laughs> นี่ครับผม อันนี้ของที่ทำทำตังมาได้ไปว่างโลครับผม ตัวนี้จัดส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 ดร้อนร้อน ไปว่างคนครับผม ไปครับ let's go let's go ไปว่างร่างผึ้งกันครับผม อ่าครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตดังนี้ครับ แต่ผมจับไป กี่วัน สิบ ประมาณสิบห้าวันครับผม แต่ว่า ลังไม่ได้ใช้ไม่ได้ตอกแต่ว่างโค่นครับผม นี่เอาตอนได้ปลองนี่ครับผม ไปทำตีว่างโค่น ขอบคุณมากเลยครับ ทำตีว่างโค่นสุดเฉิน ทำที่วางของฉุกเฉิน แก้ปัญหาไปก่อนครับผม <laughs> สรุปผึ้งยังโยครับผม ครับผม อ่าครับผมลัง ป้ามาให้ดูลังนี้ครับผม ผึ้งเขาโยเล่วครับผม แต่ว่า หมดแดงข้าวครับผม หมดได้เข้ามา ผึ้งมีครับผม เพราะเป็นเสาไม้ธรรมดาแบบนี้ เวลาเราใส่น้ำมันก็ นานๆมาดูครั้งนี้ น้ำมันมันแห้งครับผม ถึงหมดเด้ง ข้าวครับผม เปลี่ยนดีกว่าครับผม แน่นอน นี่ครับผม ปักเอ่อแข้งเคียงมาแล้วตรงนี้ครับผม <laughs> เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ่านี่ครับ อืม เสียดายเสียดายครับผม อ่ะเดี๋ยว เปลี่ยนเสาไว้ครับผม ต้นกันเอ่อคาเชื้อราให้ครับผม เพื่อมี เป็นไรเป็นหมาตัวเล็กๆครับผม โอเคได้ครับผม โอ้หมดแดงเลยกว่า ตัวร้ายเลยครับผม คือลังในลังนั้นครับถ้าเขาเข้าไปแล้วก็ เรียบร้อยครับผม ผึ้งนี้ทันที อ่าโอเค สำคัญสุดครับผม น้ำมันครับ เรียบร้อยเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยครับผม ไปปักลังอื่นกันต่อครับผม นู่นปักเดี๋ยวปักไปแล้วเมื่อกี้ครับผม ตรงนู้นล่างนี่ ถึงด้านนี้ครับผม อ่านู่นล่างเหมือนกัน คือ ซิกแซกในสวนปาล์มนี่ครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นแต่ว่า ผึ้งจะ มาอาศัยดีครับผมแล้วก็เป็นรังแต่ว่า เติบๆครับผมคือโตๆแล้วก็น้ำผึ้งเยอะครับผม ไปครับผม เดี๋ยวไป ปักกันต่อครับผม <laughs> ยังอยู่ สองสี่ ยังอยู่ห้าลังเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวก็ คลิปนี้ครับผม มาปัก อ่าเป็ด ลัง ก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ขอ คลิปนี้ครับผม ก็ลาทุกคนไปแค่นี้ก่อนนะครับผม ก่อนพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ ตำถากคำแล้วด้วยครับผมแล้วอาบน้ำยิด <laughs> บ๊ายบาย